ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินทองหรือโอกาสเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วมันกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือ การขาดความเมตตา เมื่อเรามองเพื่อนมนุษย์เป็นเพียงแค่คู่แข่ง ไม่ใช่เพื่อนร่วมทางเมื่อนั้นกำแพงก็จะถูกสร้างขึ้น ความเห็นนอกเห็นใจจะเลือนหายไปการช่วยเหลือกันจะกลายเป็นเรื่องน่าสงสัย และเราจะเริ่มคิดว่าใครที่อยู่ต่ำกว่าคือคนที่สมควรจะอยู่ตรงนั้นแล้ว ความเหลื่อมล้ำจึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากความคิดที่ว่า ฉันดีกว่า หรือ เธอด้อยกว่า ซึ่งความคิดเหล่านี้คือรากฐานของสังคมที่ไร้ความเมตตา ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมองลึกเข้าไปในจิตใจตัวเอง ค้นหาความเมตตาที่ซ่อนอยู่และเริ่มที่จะยื่นมือช่วยเหลือกันอีกครั้ง เพราะความเหลื่อมล้ำจะไม่มีวันหมดไป ถ้าเรายังคงปล่อยให้หัวใจของเราแห้งแล้งและไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจ